วันกับพี่เอรู้สึกว่าพัดจะมีทักษะทางภาพยนตร์มากพอที่จะสามารถปรับได้ว่าเรื่องแบบนี้เวลาจะต้องน้อยแต่มากจะทำยังไง แล้วสิ่งที่เราต้องการคือ มุมมองการกำกับการแสดงที่ธรรมชาติมากๆ แล้วเขาสามารถกำกับยายแต๋วที่ไม่เคยเล่นอะไรมาเลย ได้แบบเหมือนได้รางวัลสุพรรณหงส์อะค่ะ <laughs> ไม่รู้ได้เหมือนอะไรบอกได้รางวัลสุพรรณหงส์แบบเหมือนยายแต๋วธรรมชาติมากๆ แล้วก็บิวกิน สามารถเล่นอยู่ในซีนแล้วบิวกินเกิดความสบายใจเหมือนกับว่า ผมคือตัวละครตัวนี้พูดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ไม่ผิดทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยหมดรู้สึกว่าพัดเขามีตรงนี้ดีมาก แล้วเขามีความทะเยอทะยานเชิง การอยากทำหนังไทยให้มันก้าวสู่ระดับสากล ซึ่ง ตอนช่วงที่เราทำงานด้วยกันอะเราก็จะคุยกันว่า พัดอยากไหมวันหนึ่งถ้าฝีมือเราถึงเราจะไปตรงนั้นกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยาก มันเลยเหมือนมาพอดีกันที่เรื่องนี้ค่ะ